ดึงมาอาจารย์โบ โบอุ้ยสองทีแตกเฮ้ยดึงง่ายขึ้นดึงง่ายขึ้นนะเมื่อกี้ถ้าเป็น patch ก่อนผมดึงไม่โดนนะเมื่อกี้ ดึงมาเออรับ damage หน่อยกระแทกโบกระแทกโบเฮ้ยโอเคกลางโล่ครับ ดันให้เพื่อน รับ damage ให้ชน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  <laughs> โอ้ my god โคตรเดือดแล้วผมโดนระเบิดตัวเองตายด้วยอะไรวะเนี่ย เพิ่งเข้าเกมมามี patch มาอย่างไวใช่ครับ patch ใหม่ล่าสุด buff พีโร่ครับผมอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะ ตอนแรกๆมันดูมันดูเก่งมากแต่ว่าพอลองเล่นแล้วจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เทพขนาดนั้นครับเลย patch ใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่ามีการ buff เขา ทั้งสองโหมดเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันว่ามันจะเก่งขึ้นขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูอ่ะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับและก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับแล้วฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยในส่วน patch ใหม่ล่าสุดนะครับก็มีการปรับที่เรียกได้ว่าเป็นการ buff พี่ชายคนนี้ buff เยอะมากนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมพูดโหมด Operation ก่อนเพราะวันนี้น่าจะไม่ได้เล่นโหมด Operation เพราะว่าถ้าเราเล่นก็คือต้องต้องตีครบนิดนึงแต่ว่าโหมด Operation ก็มีการลด cooldown นะครับในส่วนของ Grappling Gun หรือว่า skill hook เนี่ยจากสามสิบห้าวิเหลือยี่สิบห้าวิอ่า buff นะลดเวลาตอบสนองหลังถูกยิงโดย Grappling Gun เนี่ยเหลือ ศูนย์จุดแปด วิแล้วก็ลดระยะเวลาถอดชุดเหลือ หนึ่งจุดหก วิจาก สี่จุดหก ก็เรียกได้ว่าโอ้โหโหมดโหมด Operation น่ากลัวจัดแต่วันนี้จะมาพูดในส่วนของโหมดอ่าในส่วนของโหมด Warfare นะครับผมก็อ่าพูดทั้งสองโหมดด้วยก็มีการปรับในส่วนของชุด อี โอ ดี เนี่ยลด damage เพิ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวแล้วก็เพิ่มขีดจำกัดความเร็วในการหมุนของโล่จาก สามร้อยหกสิบ องศาต่อวิเป็น ห้าร้อยสี่สิบ องศาต่อวิใช่อันนี้ดีมากเพราะว่ามันหมุนช้ามากครับโล่เนี่ยโหมด Warfare นะครับลด cooldown เหมือนกันครับ Grappling Gun เหลือ สิบ วินะครับเพิ่มเลือดกระจกตอนที่เรา ultimate เนี่ยจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย นะครับเพิ่มแต้มให้รับจากการป้องกันกระสุนและระเบิด สิบ แต้ม ต่อ ร้อย damage เป็น สามสิบ แต้มต่อ หนึ่งร้อย damage ครับ เพิ่มโบนัสแต้มที่รับจาก Tactical Gear Capture ครับ ห้า เป็น สิบ แต้ม ลดเวลาตอบสนองหลังถูกยิงโดย Grappling Gun ครับจาก ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดสี่ โอ้โหเรียกว่า hook กันอย่างไวผมบอกเลยแล้วก็เพิ่ม damage Shield Blast ครับหรือว่าไอ้ skill ถือโล่แล้วชนน่ะจาก สามสิบห้า เป็น ห้าสิบห้าแปลว่าชน สองทีแตกนะครับผม <laughs> น่าสนใจครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่าพี่ชายคนนี้จะเก่งขึ้นขนาดไหนครับหลังจากที่คลิปที่แล้วผมบ่นเขาเหลือเกิน <laughs> ไปครับลุย มาครับผมแม่ได้ด่านดีซะด้วย อย่างน้อยก็เป็นฝั่งป้องกันนะ
Lab with
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันมันเล่นได้ไหมในโหมด Warfare นะ เพราะสำหรับผมคิดว่าการปรับในใน Operation มันมันมันเก่งอยู่แล้วครับ ถ้ามีทีมแบบดีๆอ่ะแต่ Warfare มันมันมีทีมก็ได้เว้ยแต่ว่ามันมันมีศัตรูที่เยอะกว่าครับ <laughs> มีทีมแค่ไหนยังไงก็ลำบากครับเชื่อผมเถอะเพราะศัตรูมันเยอะไปครับไปยิงตูก่อนแล้วกันมาเอ่อยิงก่อนฮะยิงก่อนได้เปรียบโอเคแล้วเราก็ต้องโยนไว้ก่อนเลย อ่ายิงไว้ก่อนฮะยิงไปก่อนฮะมีปืนก็ต้องยิงนะฮะ <laughs> โอ้ใจเย็นเพื่อนโอเคมีคนรู้เหรอโอ้ตายดิอย่างเงี้ยตายหนีก่อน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  reload อยากอยากคุกก็อยากคุกอยากคุกครับเย้ยแหมมุมนี้โดนโดนดึงสบายเลยโดนยิงสบายเลยเพื่อนชุบครับทุกคนอ้าวชุบไม่ขึ้นโอเคขึ้นแล้วโอเคโอเคเราโยนกับดักไว้ กลางโล่หน่อยไหมกลางโล่หน่อยไหมดันกลางโล่ดันนี่กลางโล่รับกลางโล่รับ ดึงมาฟืดฟืดฟืดเอาอยู่ไหนแล้วเอาดึงแล้วไปไหนแล้วบ้าเอ้ยรับ damage ก่อนรับ damage ก่อนรับ damage ก่อนอ่าฮะไงเป็นตัวปิดทางให้ศัตรูอ่าฮะยิงมาดิยิงมาเหลืองๆขึ้นไหมโอ้โหมองไม่เห็นดึงมาอาจารย์โบโบอุ้ยสองทีแตกเฮ้ยดึงง่ายขึ้นดึงง่ายขึ้นนะเมื่อกี้ถ้าถ้าเป็น patch ก่อนผมดึงไม่โดนนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคอ่าอย่าอย่าอย่าสองตัวสองตัวสองตัวดึงมาเออรับ damage หน่อยกระแทกโบกระแทกโบเฮ้ยโอเคดีขึ้นดีขึ้นโอ้โล่จะแตกแล้วโล่จะแตกแล้วดึงไม่โดนดึงก็โดนแต่ชนได้ชนได้อยู่ครับเฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> คือถ้าเล่นที่แคบนี่คือเอาเรื่องจัดนะผมบอกเลยไปครับโอเควิ่งมายังไงนี่ก็ต้องโยนไว้ก่อนนะนี่ทำให้ศัตรูมันอย่างน้อยก็ช้าลงครับเดินมาเหยียบเฮ้ยผมว่าลูกกระชายเฮ้ยศัตรูโอ้ยเกือบตายโอเค reload ยิงไปไม่ทันฮะแต่ว่า skill มันก็ไม่มี skill อะไรที่เป็น damage แบบแรงๆอะไรอย่างงี้นะถ้าแบบไม่นับ ultimate นะเออยังไงมันก็อาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่ <laughs> แต่ความน่ารำคาญนี่ให้ให้เต็มฮะเพราะมันน่ารำคาญจริงโยนนะครับโอเคโอ้นี่ไงนี่ไงความน่ารำคาญเริ่มเริ่มมาถึงเราแล้วฮะโอเค Reload น่าจะมีประตูอยู่ตรงนี้ปะ ดึงมา อุ้ยได้ดึงได้อย่าอย่าอย่ามาวัดกับพี่โอ้มันดึง พี่ดึงผมเหรอพี่ดึงผมมามาดิมาดิโอ้ยไฟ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  เออถอยก่อนถอยก่อน แล้วข้างหลังยิงมาก็ตายดีครับ <laughs> เดี๋ยวข้างหลังยิงมาก็ตายครับวันนี้ เสีย point แบบรวดเร็วทันใจรวดไวทันอะไรวะเดี๋ยวเราจะไปกันตรงนี้กันต่อครับ มามามามันก็โอเคนะคือณตอนนี้ผมว่าตัวมันดูน่ากลัวขึ้นครับเพราะว่ามันชนทีแรงจัด โอเค เราก็จะโยนไว้ก่อนอ่านายการ์ตูนต้องโดดลงมา โดดมาแล้วเพื่อนนั่นแหละเออโอ้โห เยอะจัด มันลงมาแล้ว เล่นมุมนี้เลยเหรอ มีคนโดดไปนู่นเลยเหรอ โอ้โดดไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยเรา กระสุนหมดกระสุนหมดอย่างนี้ตายดิครับโอ้โห โอ้จะมีคนเดินมาเหยียบ มันก็เป็น damage ได้อยู่นะแบบศัตรูที่เดินมาเหยียบลวดหนามอ่ะเออทีละห้าทีละห้าโอ้ คือถ้าเขาอยู่นิ่งๆก็ก็โดน damage เรื่อยๆฮะเออเนี่ยเออเออก็ปั๊มแต้มอยู่ <laughs> assist อยู่ assist อยู่ไปครับ เนี่ยช่องเงี้ยช่องแคบๆเงี้ย ultimate เรามาละ ถ้าศัตรูมาก็นี่เปิดเลยผมว่าได้ผมว่าได้ผมว่าได้อ้าวเพื่อระวังนี่เลย โอ๊ตโดน มันน่าจะต้องถล่มอยู่อะ เออถล่มอยู่อะมาดิมาดิ ดึงใครมาสักคนไหม มองไม่เห็นอะแต่ดึง ไม่ติดนะฮะอ่าดึงไม่ติดโอเคโยนมาก่อน โอเคผมว่าผมไปฝั่งนี้แล้วกันเพราะฝั่งเมื่อกี้เราปิดแล้วมาฝั่งนี้บ้าง มามามา มีคนหรือเปล่า เต็มตัวดึงเต็มตัวดึงข้างบนนู้นก็มีคนมันไม่น่าถึงดึงมาไม่โดนอ่ะรับรับได้รับได้อยู่ โอเคบีแค่ฟู มาเดมาเด เราต้อง เราต้องดึง ดึงมาโดนแกดเจิตเรา อ่า เออไม่โดนอีกแล้วบ้าเอ้ย หลายตัวหลายตัว หลายตัวหลายตัวตรงนี้หนึ่งตัวเพื่อนตรงนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวรอก่อนเราฮุกก่อนเดี๋ยวรอฮุกก่อน ดึงมาอ่ะอุ้ยอุ้ยมีดึงไม่ติดด้วยเหรอ โยนไปหนึ่งที เออชนไปดิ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 วันนี้วันนี้เพื่อนวันนี้เพื่อน อืมอย่าอย่า สวยอยู่ ทำลายทิ้งทำลายทิ้งมีป่ะ ดึงมาสวัสดีครับชนไปดิชนไปดิสองทีแตกสองทีแตกอ่ะมีคน <laughs> มีคนมีคนด้วยตรงนี้เล่นได้อยู่ตรงนี้เล่นได้อยู่ อ่าใครจะมาอุ๊ย มาหลายเส้นหลายทางดึงมาสวัสดีครับชนไปดิชนไปโอ้ โอ้ เฮ้ยแต่มันลดมันลด damage อยู่ อ่า อย่ามาดึงเอาหลุด เออโอ้ข้างหลังยิง <laughs> จนได้เล่นอย่างเงี้ยใช่ว่าจะดีนะฮะพง point ไม่สนใจ <laughs> ไม่ต้องยึด point ด้วยนะเออเดี๋ยวเราไม่ซีเรียสนะอันนี้ก็ เน้นแบบเน้น gameplay ตัวละครนี้แล้วกันนะแต่จริงก็ต้องสนใจ point นิดนึงนะเออ จะมาไล่ยิงตลอดก็คงไม่ได้นะ โอเคไปครับเพื่อนไปโยน โอ้โห ศัตรูอยู่ตรงนี้ด้วยเลยไม่ได้ดูแล้วเกิดตรงนี้ เรียบร้อยโดนยึด point เออ ยังอะ ยังเนี่ย โอเคยังนะเพื่อน อุ๊ด อ๋อมันเล่นลูกซองนะเมื่อกี้ <laughs> ถึงว่าน่าเดียวเตะเรียบร้อยครับ point โดนยึด ยึดแบบอย่างรวดเร็วทันใจ <laughs> ไปครับ เราเราเน้นโล่ฮะเออแต่มันก็โอเคเล่นสนุกขึ้นครับแต่ว่าใน Warfare มัน มันไม่ได้มีผลขนาดนั้นอะ เข้าใจ feel ที่ผมพูดปะ มันไม่ได้แบบโอ้โหถ้าเล่นใน Warfare นะไอ้ก็ชนะอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยเอาเวลามาสร้างอันนี้ยังมีประโยชน์กว่านะเออโอเค นะฮะวางไว้ฮะวางไว้โป๊ะโป๊ะโป๊ะกดเลขหกนะฮะเผื่อใครสอบถาม ว่าแบบพี่สร้างยังไงกดเลขหกนะ โอเค ไปครับ วางไว้เลยปะ ฮะ เมื่อกี้ผมเอาอะไรไปซ่อมอะไรอะ โยนไปครับ โอ้มุมนี้เล่นลำบากอยู่ ผมว่าตรงนี้กลางโล่ได้ ตรงนี้กลางโล่ได้อยู่ ตูมาซ้ายดึงมาสวัสดีครับชนเข้าไปดิ ชนเข้าไปดิมาดิมาดิ ระเบิดระเบิดเอ้า ระเบิดติดโล่ผมเมื่อกี้โอ้โหเศร้า นะครับผมรอศัตรูดันมา เราจะหาศัตรูเลยแล้วกันโยนไป โอ้โหมัน <laughs> มันยิงดักเลยยิงกดค้างเลยมุมนี้ แล้วเพื่อนเราชุบครับ อืม reload เออ เล็งขวาเล็งซ้ายไว้แล้วกัน ตายไปเพื่อน กดค้างไปก่อน reload โล่ยังไม่มี เปลี่ยนฝั่งบ้างเปลี่ยนฝั่งเล่นบ้าง ตายเพื่อน ตายไป เรียกว่ายิงบ้างเถอะครับอืมโอเค reload กดค้างไปก่อนนั่นแหละกดค้างไปเดี๋ยวก็โดนเอง นะเดี๋ยวก็โดนเองโอเคสวย reload มุมมุมนี้เราได้เปรียบอยู่ กดค้างไปกดค้างไป กดค้างไป reload เออ โอ้ยโดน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 แกะก่อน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 โอเค ตายไปครับเออไป ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปครับไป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 ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ มันกลางโล่มา ดึงสักตัวไหมดึงมาอ้าวอ้าว อ้าว <laughs> โล่โดนศัตรูตาย มาเป้ามาเป้ามาเป้า โยนระเบิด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  รอได้รอได้ดันมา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 พร้อมชน ดึงมาไม่มีคนไม่มีคนเช็คได้เช็คได้นี่เช็คได้ รับไว้เพื่อนรับโยนไปโยนไป เออโดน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 กันใหญ่โดนกันใหญ่นั่นแหละเออโดน ข้างหลังอีกแล้ว <laughs> โดนอ้อมหลังอีกแล้วเออมันก็ก็สนุกดีนะตอนนี้รู้สึกว่าเล่นเล่นเล่นพี่ชายเขาแล้วสนุกดีตอนแรกคือเล่นแบบไม่สนุกเลยเล่นยากมาก โอเคครับผม มันระเบิดมาระเบิดมา reload โอ้ ค้างไปโยนไปหนึ่งที ข้ามฝั่งก่อน โอเค ตรงนี้ยังได้อยู่นะ โอ้ <laughs> กดค้างอย่างเดียวเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยเลย อ่ะครับผมลุยกันต่อโอ้ข้างหน้าคือเยอะมาก ข้างหน้าคือเยอะมากแล้วกดโล่หน่อยไหม ใส่หน่อยใส่โล่หน่อย เราสามารถดึงดึงข้ามนี้ได้ปะ โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูด ดึงมาไม่โดนอีก โอเคสแกนไว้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 ระเบิดระเบิดหลังระเบิดหลัง เออ รับ damage ไว้เพื่อนรับ damage ไว้ ดึงมา <laughs> ดึงไม่ได้ จังหวะจะดึงโดนยิงก่อนผมว่ามุมนี้น่าเล่นกว่าว่ะ เพราะว่ามันเป็นที่เล็กๆอย่างนี้น่าจะเหมาะกับเราอยู่โยนไป เอ ทำไปก่อนนะกดทำไปก่อนกดทำไปก่อน โอเค reload เออผมว่ามุมนี้น่าเล่นอยู่ เหมาะเหมาะกับเราดึงมาไม่โดน เป็นการดึงเช็คเป็นการดึงเช็ค reload โอเคผมว่ารอ ulti มาน่าจะเล่นตรงนี้ได้อยู่ ตัวข้างล่างก็ไม่รู้ ดึงมา เย้ยตูเพียบเลยมุมนี้แหละน่าจะเป็นมุมที่เหมาะกับเราที่สุดแล้ว ยิงไปก่อน ยิงไปก่อนอุ้มกระสุนหมด reload เออ โอเค นอนกลางโล่ไม่ได้อีกเอาแล้วผมไปกด ไปกด กลางโล่พอดีอึ๊บโอเคสวย ไปเพื่อน ไปเพื่อนนั่นแหละ อะไรเพื่อนสแกนใครสแกนใคร สแกนใครครับสแกนโอ้ เออมาดิ รับ damage ไปรับ damage ไปโอ้โดนโดนโดนแฟดโดนแฟด มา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 รับ damage อยู่เพื่อน <laughs> ดันมาดันมา ดันมาเพื่อนดึงมาไม่โดน รอได้รอได้ไม่รีบครับ โอเค หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว รับไปครับรับไว้ดึงมาสวัสดีเพื่อนสวัสดีครับ อืมไงล่ะอืมไงล่ะสวย อ่าฮ่าฮ่าฮ่าหนีเลยนี่มันบอกเล่นยังไงดีวะอ่ามีคนแล้ว ดึงมาเอ้าโดนโดนนี่เฉยอ้าวสวัสดีเพื่อน ง่ายอยู่ รับไปรับไปเออเดี๋ยวเราต้องเล่นอย่างนี้แหละ เออก็พยายามทุกอย่างแล้วมาดิ มาดิมาดิ เราจังหวะดึงเราจังหวะดึงเราจังหวะดึง เมื่อเราปาควันไว้จริงๆมาตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็วิ่งมาละมา เออ ชนไปดิชนไปดิ ไม่โดนเพื่อนไม่โดน โยนระเบิดใส่เออดีเว้ย <laughs> โอเค เออ เออมาดิมาดิ เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนเผื่อฝั่งนี้มาเล่นมั่งน่าจะไม่ดันฝั่งนี้แล้วมั้ง ผมว่าน่าจะไม่ดันแล้วเป็นผมก็ไม่ดันแล้ว <laughs> เจอโล่มุมอย่างนี้คือเล่นลำบากมากครับผมบอกเลย อ่าไปเดไปเดไปเด มาเดมาเด ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ๋อมันต้องมันต้องเดินออกไปเลยนี่ว่า อืมมาดิรับ damage ไป กลับก่อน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  มีคนว่ามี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  มีคนวิ่งมาอ่าฮ่าฮ่ามีโอ้หลายตัวด้วย หลายตัวด้วยมาดิรับ damage ได้อยู่ เออแต่เพื่อนโดนฮะโทษที เดี๋ยวรอรอรอถอยถอยก่อน มันยิงไอ้นี่มา เดี๋ยวรอได้รอได้รอได้เออผมพอยไม่ต้องไม่ไม่สนใจแล้ว <laughs> โอ๊ตโดนไฟดูดข้างหลังอีก แต่สำหรับผมว่ามันเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะ เก่งมาเห็นได้ชัดเลย ไปครับ ทำไปก่อนฮะ ทำไปก่อนฮะ reload โอเค โล่มาใหม่ไว้เจอกันเพื่อน <laughs> โล่มาใหม่เดี๋ยวเจอกัน โอเคนี่ไฟเพื่อนเราใช่ไหม โยนไป โดนด้วย reload โอเค แฟดมาแล้วผมกดค้างไป reload อ่าฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเตรียม เตรียมรับโล่ได้เลยโอ้แล้วแล้วผมวิ่งผ่านระเบิดทำไมแต่เพื่อนชุบได้ด้วยนะ ไม่ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ reload โอเค กลางโล่ครับ ดันให้เพื่อนรับ damage ให้ชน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  <laughs> โอ้ my god โคตรเดือดแล้วผมโดนระเบิดตัวเองตายด้วยอะไรวะเนี่ย ผมแคบๆอย่างนี้คือสนุกครับผมบอกเลยมันจริง ถ้ามุมแบบนี้คือมันจริง ยิงไปก่อน reload เออ เดี๋ยวไปก่อนหนึ่งที กดค้างไปครับกดค้างไปครับนั่นแหละครับ มีคนดันมาครับโอเค reload โอ้โอ้ระเบิด กดค้างไปก่อนแล้วโอ้ไฟดูอีกแล้ว ใจเย็นเพื่อน หนูก็โล่เหมือนกัน ยิงอะไรของผมเนี่ยเหลือได้ตัวหนึ่งแล้วเพื่อนชุบด้วยโอ้โหสุดยอด very good เออ กดทำไปก่อน อย่าให้มันออกมา reload ไปครับถึงเวลากลางโล่ไปครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ดึงมาตัวหนึ่งไม่ได้ไกลไป ฮ่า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 เออที่อย่างแกชอบเลย โอเค โอ้ศัตรูถึงกับต้องถอยเอ้า บ่าย ชนไปดิชนไปดิ เออชนไปดิ เออระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้ม รับรับรับไว้รับไว้โอ้มันยิงมามันยิงมา รอฮิวเลือดก่อนรอฮิวเลือดก่อน โอ้ป่ะ
Strategic beacon ready to deploy.
ดึงมาได้มาตัวหนึ่งติดติดไม่ได้ไม่ได้ แต่เราก็ไม่ฮุบแบบโรลท็อกนะที่แบบฮุบข้ามจักรวาลอะไรอย่างงี้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ชนไปดิ เออชนไปดิ โอ้โอ้ไม่ได้เบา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 ผมอย่าไปโดนเพื่อนอย่าไปโดนเพื่อน บึ้มโอเค ค่อยถอยค่อยถอยค่อยถอยครับค่อยถอยค่อยถอย โอเคโอเคโอเค เพื่อนยิงไปเรื่อยเพื่อนยิงไปเรื่อยเพื่อนยิงไปเรื่อย มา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 ดึงมาตัวหนึ่งสวัสดีครับ กระแทกไป โอ๊ต ไฟดูดไฟดูดเท้าบอกตรงๆว่าสนุกมากๆครับ <laughs> พอจุดเกิดไหม อ้าวเพื่อนระวังแล้วเหรอ โอ้มาพอดีเลยแม่จะวางเล่นซะหน่อยมุมนี้ไม่ทันละประตูดันมาแล้วฮะ วิ่งขึ้นมา ประตูเพียบเลย แล้วแล้วเราจะไปยังไงต่อ เราสามารถถอดได้ไหม ถอดถอดไม่ได้เหรอโอเค ยิงช่วยแล้วกันเออ ยิงช่วยแล้วกัน เออยิง ยิงช่วยแล้วกัน ไปไม่ได้เพื่อนต้องวิ่งอ้อมโอ้โหโคตรเศร้านะฮะเรียกได้ว่ากระสอบทราย กันตัวเองฮะอ่า โอ้แต่ดูจากสกอร์แล้วน่าจะสบายแล้วครับ มนุษย์เข้าไม่ได้โหเจอเจอโล่แบบผมนี่ ลำบากนะฝั่งเนี้ยโล่ตัวเดียวคือบอกเลยเข้าลำบากมาก
Strategic beacon ready to deploy.
ไปครับ beacon beacon มาแล้วด้วย วางจุดเกิดไว้ก่อนแล้วกันโอเค ไปครับ get behind me let's go มาเดมาเด กระแทกไปดิ กระแทกไปดิครับ ดึงมาหวัดดีเพื่อน กระแทกไปดิครับ โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูด โอ้มันยิงใส่ผมยิงใส่ผมโอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูด โยนไปก่อน โยนไว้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 นั่นแหละ มีคนโดนมีคนโดนระเบิด โอเคโอเค missile missile ดึงมาไม่โดนบ้าเอ้ยอะไร กระแทกไปดิ อ่าเอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> เอาดิเพื่อน เออดึงมาเพื่อน เออกระแทกไป น่าจะมีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า กระแทกไปดิ เออกระแทกไปดิ มีคนอยู่มีคนอยู่ ดึงมา
Strategic beacon ready to deploy.
ทำไมเพื่อนตายไป โอเค ไปครับ ตรงนี้ไม่น่ามีคนแล้ว อ้อมมาเอามาฟาดหน่อยไหม อ่าเอามาฟาดหน่อย ทันไหมเฮ้ยฝั่งนู้นยึดอยู่นี่หว่า บ้าเอ้ยเพื่อนขอหน่อยหนึ่งที หนึ่งที หนึ่งที กระแทกไป เดี๋ยวไปก่อน มีคนปะ มันยึดยึดพอยไม่โดน โอเคต้องไปเข้าพอยแล้วเพื่อนไม่ได้นะ วิ่งถือโล่ด้วยผมอะ โอเคครับไปครับเข้าพอยน่าจะได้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  เออกระแทกไปดิกระแทกไป สวยเพื่อน ดึงมาโอ้ โอ้ <laughs> มาแล้วเพื่อนเรากำลังเพื่อนเราก็ยังยื้อ มาครับผมเพื่อนเรากำลังยื้อ กำลังยื้ออยู่เลยครับ โอ้โหฝั่งนู้นเยอะมาก จุดเกิดอยู่ฝั่งนี้ จะไปเล่นยังไงดีครับ โยนไป
Strategic beacon ready to deploy.
ยิงไปก่อนอะมองไม่เห็นยิงไปก่อน reload ห้าสิบวิครับห้าสิบวิ ว่าไงครับ แต่โล่ผมมาก่อน มองไม่เห็นอะไรเลย มีตูหรือเปล่า อยู่ข้างล่าง มาอัพกลางโล่ไม่ทัน มาครับผมเฮ้ยศัตรูมา ทำอะไรเพื่อน ง่าไม่ชนไม่ชนไม่โดนโอ้ใจเย็นใจเย็น กระแทกโอ๊ต missile ศัตรูเหรออ๋อไม่ใช่ missile เพื่อนเรา โล่ยังไม่หลุดโล่ยังไม่หลุด มันวางตรงนี้ไว้มันวางตรงนี้ไว้ ดึงมา วาบดึงศพเออเท่ปะ มีคนอยู่ข้างล่างปะ มันมาจุดเกิดมาใช่ไหม ไม่ใช่นะเห็นคนเห็นคนมันเกิดไม่หยุดแล้วเราก็ชนะครับทุกคน <laughs> โคตรเดือดโคตรมันนะ คือมันต้องเล่นที่แค่แต่ว่าจริงๆมันมันถูก buff มาด้วยครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะการ hook การกระแทก skill ต่างๆสนุกขึ้นเยอะครับก็ลองมาเล่นกันดูครับ patch นี้ผมว่า พี่โลเก่งขึ้นเยอะครับ patch ที่แล้วเล่นไม่ได้เลย patch นี้โอเคถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะอืมโอเควันนี้มาด้วยกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ